ดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวก็มาจัดโปรเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กันนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะคะ โทรแล้วก็แอดไลน์เข้ามาบอกว่าให้ช่วยจัดโปรเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ให้หน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาจัดโปรเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กันนะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดจัดโปรนะคะไซส์อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนเป็นไซส์ที่ให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ไซส์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะต้นละ สี่ร้อย บาท โปร สิบ บวกหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โปร สิบ บวกหนึ่ง ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ท่านไหนสนใจ แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ยาวลิ้นจี่โปรวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ สองวัน สิบ บวกหนึ่งนะคะต้นละ สี่ร้อย บาทค่ะ ท่านไหนสนใจก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะไซส์อยู่แบบนี้เลยนะคะ เป็นต้นพันธุ์ไซส์อยู่แบบนี้เลยนะคะ ไซส์เท่านี้เลยนะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะ ส่วนมากจะเป็น เจ็ดสิบ เซนนะคะ ต้นพันธุ์ใหม่ของปี หกสี่ นะคะ เป็นต้นพันธุ์ของปี หกสี่ ทั้งหมดเลย เราไม่ได้เอาต้นพันธุ์เก่ามาร่วมนะคะ ชุดจัดโปรนะคะ เป็นต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะ อันนี้คือถุง ไซส์ถุงอยู่ที่เบอร์สิบนะคะ ไซส์ถุงอยู่ที่เบอร์สิบ เป็นไซส์ถุงที่ต้นพันธุ์พร้อมที่จะแตกยอดได้สมบูรณ์นะคะ ต้นพันธุ์ก็เริ่มกำลังแตกยอดมาเยอะเลยนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เป็นต้นพันธุ์ชุดปี หกสี่ นะคะ ต้นพันธุ์ชุดปี หกสี่ ต้นพันธุ์สมบูรณ์พร้อมปลูกเลย ยาวลิ้นจี่ ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ชุดนี้เป็นต้นพันธุ์ที่ปลูกแล้วจะเติบโตได้ไวนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์ไซส์นี้นะคะ อยู่ในระยะของการกำลังขยายการเติบโตนะคะ ทั้งรากทั้งยอดนะคะ ก็จะเติบโตได้ดีมากนะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะ ไซส์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะ เป็นชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดนี้เลย ตรงนี้ก็เอามาเตรียมไว้ให้กับลูกค้าที่ได้มาสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คลงกล่องนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ไซส์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะ ต้นละ สี่ร้อย บาท โปร สิบ บวกหนึ่งนะคะสำหรับไซส์นี้ เรามีไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์ที่สมบูรณ์ที่สุดตอนนี้นะคะ แล้วก็มีไซส์นี้เป็นไซส์ที่เราขายอยู่หน้าร้านด้วยนะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดโปร สิบ บวกหนึ่งนะคะ ไซส์พอดีปลูกเลย อยู่แบบนี้เลยนะคะ ไซส์กำลังเจริญเติบโตเลยนะคะ ยาวลิ้นจี่เราเสียบยอดต่ำนะคะ เนี่ยการเสียบยอดก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เอ่อมีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อแล้วนะคะ เราคัดออกมาเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้านะคะ ยาวลิ้นจี่มีกิ่งเยอะอยู่แล้วนะคะเนี่ยกำลังแตกกิ่งเยอะเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ ท่านไหนสนใจสอบถามได้นะคะเอ่อโปร สิบ บวกหนึ่งนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ แล้วก็ยังมีทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆที่เราได้ลงจัดโปรไปนะคะ ตอนนี้ก็บางสายพันธุ์ก็ยังมีโปรอยู่นะคะ ท่านไหนสนใจเข้ามาสอบถามได้นะคะ ต้นพันธุ์มีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับที่เราเอามาจัดโปรนะคะ ไม่ได้จัดโปรทั้งแปลงนะคะ เราจะเอามาจัดโปรทีละ สองหมื่น ต้นนะคะ หมดแล้วก็หมดเลยนะคะสำหรับโปร เราก็จะขายในราคาปกติที่ไม่ได้จัดโปรอีกนะคะ แปลงของเราก็เปิดขายเปิดส่งอยู่ทุกวันนะคะ ท่านไหนสนใจเข้ามาสอบถามรายรายละเอียดกันได้นะคะ ก็วันนี้จัดโปรเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาจัดโปรเป็นทองลาบูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ โปรหมดแล้วหมดเลยนะคะ เอามาจัดแค่ สองหมื่น ต้นหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ ก็จะมีราคาขายตามปกตินะคะ